จับก่อนคืออะไร
จับก่อนนะ
ชี้ลงไป
อาชีมาจับเร็วคืออะไร
อย่าลืมตานะอย่าลืมตา
มาจับเร็ว
อะไรอ่ะ กล่องอะไร
อย่าเขย่า
คืออะไรอ่ะ
จับจับ
คืออะไรครับน้องชิ
มันคือของ
มันเป็นกล่องกล่องๆอ่ะ
เฮ้ย
มันคือ
รูปอะไรรูปอะไร
รูปหัวใจ
หรอ วันอะไร
ได้ดิ
อ่ะเปิดตา
เปิดตาเล
คืออะไรอ่ะ
ย ว้าวเค้กอะไรเนี่ย
เค้กอะไรไม่รู้
เค้กทุบหรอ
อย่าคว่ำสิ
ใช่ เค้กทุบ
อยากได้ของหนู
อ่ะทำให้หน่อยค่ะ
ของชี้อยู่นี่ไง
ชี้เป็นรูปอะไรมั่งแม่แกะให้ดูนะ
โอ้โหชี้มีเยอะมาก แกะไม่ออก
ว้าวเลยว้าว
อู้
เย่เร็ว
เย้
โอ้สวยมากอ่ะ
ลองกินของชี้ก่อน
ที่เป็น
ลองทุบดูสิ
ลองทุบของหนูเหรอ
มันมีบันเกิดด้วยเลย
มันเด้งดึงอย่างนั้นน่ะหยุดแป๊บนึงหยุดแป๊บนึง
อะไรนะครับ รสชาติยังไงครับ
รสชาติรสชาติรสชาติหอมมาก
อุ้ยว้าว
ไข่อะไรอ่ะ
มีอะไรอีกดูดิ
มีอะไรอีกจ้า
ไม่มีอะไร
นี่เอียงดูดิ
เฮ้ย
ที่เขากินอันนี้
ได้เลยได้เลย
คืออะไรอ่ะ
เป็นไงบ้าง
รสชาติมาก
หรอ บอกคุณผู้ชมด้วยสิ
สตรอเบอรี่
อ่ะลองชิมได้นะจ๊ะ ลองชิมนี่ได้นะอ่ะน้องซีลองทุบไหมอ่ะให้น้องลองทุบดู อ่ะ อ่ะ นี่ดิทุบมันนี้ <laughs> เป็นไงบ้าง ทุบแล้วเป็นไงบ้างครับ
รสชาติมาก
อ๋อ
ว้าวลูกหัวใจ